ยกสามยกสามอือหือนี่ครับซ้ายร้อยเอ็ด ซ้ายหน้าซ้ายหน้าโอ้โหแต่ว่านี่ครับพิษณุโลกเอาคืนทันควัน
ไม่ยอมกันแล้วครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องครับแต่ว่าแหมดีกีอาวุธมวยไทยเอาแล้วครับแข้งกับหมัด มงคลเพชรมีแข้งยกนี้ครับเพชรศรีนิลมีหมัด ยืนใกล้ๆครับแข้งซ้ายหน้าของเพชรศรีนิลดีดขึ้นไปมีหมัดตามครับมงคลเพชรยังไงครับขยับเดินมาจะเอาคืน
อ่าออกอาวุธกันหนักเลยนะครับในช่วงต้นต้นยกนี้ครับยกสามครับ เอาละครับมงคลเพชรกางเกงสีแดงครับเพชรสีนิลกางเกงสีน้ำเงินครับอ่าปักหลักใกล้ๆนี่ครับแหมน้องเขี่ยล่างพี่ล้มลงไปครับ
อ่ะไม่สนครับไม่ยีละขึ้นมาว่ากันต่อ มา เอาคืนเอาคืนเหมือนกันครับว่ามงคลเพชรนี่แกไปโชว์ไปฉายที่รายการใหญ่ระดับโลกมาแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นน้องก็เพชรศรีนิลก็มีวี่แววว่าจะตามไปเหมือนกันโอ้ย โอ้ทำไมออกกันหนักแรงแบบนี้ลุงติ๊บ
โอ้โหดูครับตื่นเต้นหวาดเสียวเหลือเกินครับใครพลาดนี่ลงไปแน่นอนแหละครับออกหนักๆออกแรงๆยืนใกล้ๆกันแม่สายของมงคลเพชร ทำท่าเหมือนจะหาจังหวะสับศอกแต่มันไม่ได้ครับแต่ว่าซ้ายไปก่อนเพชรศรีนิลก็ใช้เหลี่ยมแล้วครับผลักออกไปที่มุมด้านหลังนะเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับตะโกนสั่งเกมอยู่มีแชมป์โลกมวยไทยวันแชมเปี้ยนชิพนะครับมีรายการกับตะวันฉายแล้วด้วย
ทั้งคู่นี่ต้องบอกว่ายอดมวยเชียร์เต็มมุมเลยนะครับน้ำเงินมีอดีตแชมป์โลกฟลายเวทของ ไอ บี เอฟ อำนาจรื่นเริงครับ อ่าวงในครับใครตีใครครับตีตีไม่ได้กรรมการแยกเลยนะครับกรรมการสัตราสุภาใสครับโอ้คู่นี้เป็นมวยขวาที่นี่ครับตีนซ้ายหน้าออกได้ดีออกได้เฉียบทั้งคู่นะครับ
โอ้โหนี่ครับ ชิงจังหวะกันครับแต่ว่าชิงจังหวะแบบใส่ออกอาวุธใส่กันไม่หยุดเลยครับนี่ครับ ประเภทมวยเอกเกรด เอ ด้วยกันทั้งคู่เวลาออกอาวุธนี่แบบหวังผลทุกลูกเลยครับหักแบบนี้ครับ
นี่แหละครับ
นี่คือความสวยงามของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ บางจังหวะบางครั้งในการออกอาวุธไม่จำเป็นต้องใช้พละกำลังครับ แข้งซ้ายไปแล้วครับเพชรศรีนิลจังหวะนี้เพชรศรีนิลบอกว่าขอใช้กำลังก่อนครับซ้ายขวานี่เน้นหนักๆแต่ว่ามงคลเพชรเกี่ยวล้มลงไปครับ
อ่ะอีกสามสิบวิครับยกที่สามครับ มายังสู้กันแบบว่าทีต่อทีเลยครับพี่ทีน้องทีครับอ่ะยืนใกล้ๆตั้งกาสูงเขี่ยล่างไปครับอ่ะขยับโอ้โหแทงเข่าซ้ายคืนไปครับมีแข้งซ้ายคืนไปอีกแม่ไม่ยอมครับน้องไม่ยอมพี่พี่ก็ไม่ยอมน้องครับ
มาเพราะฉะนั้นมันสิครับมันสิครับมาหน้าจอถูกไปอยู่ช่องยี่สิบสี่นี่ครับศึกเพชรยินดีครับ โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวดูครับโอ้โหดูการออกอาวุธของทั้งคู่ หมดยกที่สามพักแป๊บเดียว
ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีครับทั้งสองคนต่างงัดทีเด็ดของตัวเองครับมาเล่นงานคู่ต่อสู้ครับแต่ว่ายังอยู่ในเกมของทั้งสองคนครับมาดูครับยกนี้ยกที่สี่ไม่สนใจอะไรแล้วครับเปิดไฟใส่วงในอย่างเดียวครับเอาครับมาที่มีหมัด
โอ้ย อ่าต่อยหมัดเอาเลยครับมาตอนนี้ชิงล็อกล็อกคอเพชรสีนิลมาชิงขึ้นคอจับได้น่ากลัวเอาเลยครับอ่าโชว์หักพวงมาลัยโชว์เหลี่ยมด้วยครับ
โอ้
โอ้โหนี่ครับมา มาหักกันแบบนี้
อืม
อ้าวเอาคืนเลยโอ้โหนี่ครับ มาเดี๋ยวต้องดูครับมาซ้ายหน้าซ้ายโอ้โหนี่ครับมาชิงชิงจังหวะออกข้างหน้าวงในโอ้
เอา
โห
นี่แหละครับทันกันไม่ยอมกันจริงๆครับจังหวะล้มก็เอาคืนแล้วก็จังหวะเมื่อสักครู่นี้ก็ลงไปทั้งคู่ด้วยกันเอาแล้วครับเพชรศรีนิลขยับเบียดเข้าไปมาซ้ายหน้าใหญ่เปิดทางขยับครับเสียบในเพชรมงคลเพชรล็อกได้จังหวะนี้เพชรศรีนิลครับใช้ความแกร่งล็อกคอตีซ้ายไปทีครับมงคลเพชรดินหลุดไม้พยายามจะสอดสอดได้แล้วครับเอ้าสอดได้ตีได้ไหมตีซ้ายไปทีครับ
อ่าไม่มีใครยอมใครครับ นอกเราเห็นแล้วครับมาดูในครับใครจะเก่งกว่ากันซ้ายโดนไปก่อนเอาคืนมาตอนนี้น้องชวนพี่ทะเลาะในครับไม่ไม่สนใจชนเอ้าตีตีไหมตีได้ไหมล็อกตีอ่ามงคลเพชรพยายามจะเก็บกันอาวุธไล่ขาไล่แขนไว้ก่อนกรรมการเห็นว่าแหมมันใกล้เชือกใกล้มุมครับแยกมาก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับมายกนี้ครับมาเน้นในกันมากขึ้นโอ้โหมารุ่นน้องว่า โอ้โห มาดูดิจริงๆเอามงคลเพชรเอาคืนโอ้โหเอากรรมการแยกออกมาก่อนครับ
โอ้โหดูครับอาวุธครบแหละครับคู่นี้ครับมีทุกอย่างครับมาเท้าเข่าศอกเข่าลอยก็มาแล้วครับเอ้าเดินเข้าไปต่อเพชรศรีนิลถีบแข้งซ้ายเบิ้ลสองแข้งมงคลเพชรขยับเดินมาครับยิ้มใส่แย่ไปจะเอาคืนไหมตั้งรับไว้ก่อนครับมงคลเพชรมือยาวๆแล้วดักแทงขวาสวยอยู่แล้วครับเพชรศรีนิลเด้งตีคืนมงคลเพชรไม่ยอมครับเอาแล้วครับวัดความแข็งแกร่งกัน
โอ้เอาเอาเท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 ไม่ได้ครับกรรมการแยกก่อนครับว่ามุ่งมั่นตั้งใจเหลือเกินนะครับเพชรศรีนิลเจ้าตัวรู้ดีแหละครับว่าถ้าชนะมงคลเพชรได้นี่ขึ้นห้างขึ้นหิ้งเลยครับ
โอ้โอ้โหนี่ครับมาเปิดเกมเป็นการใหญ่แต่ว่านี่ครับมารอดักรอโต้มาวงในมา โอ้โหนี่ครับ โอ้โหนอกดีในเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่อ้าวตอนนี้มาว่ากันต่อกลางเวทีมาขยับเดินชวนทะเลาะฝ่ายน้ำเงินรุ่นน้องแต่ว่าเดี๋ยวดูครับมาไฟแดง มงคลเพชรมาวันนี้นิ่งเหลือเกิน
ขยับเดินต่อเนื่องครับเกมยังไม่จบครับ ทุกอย่างยังไม่มีอะไรแน่นอนเอาแล้วครับล็อกแล้วลากมาแต่ว่ามงคลเพชรไม่ยอมครับเอาดูครับเพชรศรีนิลพยายามเด้งคนหนึ่งขึ้นคอคนหนึ่งรัดล่างไว้ครับไม่ให้ตีครับโอ้โหเอาแล้วครับ
อ่าต้องลุ้นกันถึงยกสุดท้ายครับโอ้โหสนุกเร้าใจนี่คือคู่เอกศึกเพชรยินดีพักก่อนแป๊บ
มงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับน้ำเงินเพชรศรีนินอายงยิมหรือว่าชอไทยเศษครับ ยกสุดท้ายแล้วครับมาสถานการณ์ตรงนี้ต้องบอกว่าสามนาทีที่เหลือนี่ใครคุมความได้เปรียบคนนั้นมีโอกาสได้รับการชูมือสูงครับบอส
อ่ะเชื่อว่าบีบหัวใจแฟนมวยที่ราชดำเนินแล้วก็ทางหน้าจอช่อง True for You ครับเอามาครับเดินเดินเหมือนเดิมซ้ายไปครับอ่ะใกล้เคียงอาวุธใกล้เคียงวงในใครตีใครครับจังหวะจับได้อ่ามันมันใกล้เชือกไปหน่อยครับกรรมการสตราดึงมามาสู้กันกลางเวที
อ่าต้องดูครับมา โอ้ <laughs> โอ้โหอ้าวมามงคลเพชรเปิดเกมบ้างอ้าวเพชรศรีนิลตีเข้าไปโอ้โหวงในครับคนละเข่า โอ้โหอ่ะกรรมการแยกออกมาก่อนครับ คู่นี้นี่มาอาวุธทันกันจริงๆครับดูที่ว่าเดี๋ยวใครจะพลาดใครจะหลุดใครจะหลวม มาแดงเดินเข้าไปตีเพชรศรีนิล อ่านี่ครับ อ่า มาอือหืออ้าวกรรมการแยกก่อนครับยังตีกันไม่ถนัด
อือหือ แม่ชุดนี้ทำได้ดีครับแต่ว่าไม่รู้กรรมการจะเห็นหรือเปล่าครับ รัดใต้ปีกแล้วบินตีดันเข้าเชือกครับแม่เป็นการแก้มวยเข่าของมวยตัวเล็กๆยุคก่อนครับแต่ว่ายุคนี้ไม่ค่อยมีให้เห็น
อ่าหลายคนบอกว่าแหมลงเอวอาจจะทรงไม่สวยครับแต่ถ้าตีได้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะอีกหนึ่งนาทีสี่สิบวิครับเพชรศรีนิลตั้งรับตั้งไว้ตั้งไว้อ่ามงคลเพชรพยายามจะตีไปเรื่อยครับรัดแล้วก็ตีไปเรื่อยเข้าไม่เข้านี่ตีไว้ก่อนครับ
อ่านี่ครับอ่าให้กรรมการเห็นลูกขยันแต่ว่าดูครับโอ้โหเพชรศรีนิลแม่แกทำท่าเหมือนจะมั่นใจแต่ว่านี่ครับว่ามันว่าจะรีบสรุปไม่ได้นะครับตอนนี้โอ้โหสถานการณ์นี่อ่ะน้ำเงินมั่นใจครับ มา นี่ครับอืออ่ะมงคลเพชรมาที่มุมบอกขออีกทีเดียวขออีกทีเดียวขออีกทีเดียวอีกอีก
เอาละครับแม่มี มีจังหวะเสียหลักขาอ่อนขาแป้วครับเดี๋ยวต้องดูครับเวลาตรงนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีครับมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ยอดเยี่ยมแล้วครับแม่สถานการณ์พลิกไปพลิกมาครับนาทีสุดท้ายห้าสิบวิตรงนี้ครับแม่ทั้งคู่นี่มั่นใจแล้วครับ
โอ้โหโปรโมเตอร์ผู้จัดครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับวันนี้สี่คู่ครับโอ้โหปั่นป่วนวุ่นวายทั้งสี่คู่เลยครับอ่ะเวลาเหลืออีกสามสิบวิสุดท้ายครับจะไปไหนครับจะไปร้อยเอ็ดกางเกงสีแดงหรือว่าจะไปพิษณุโลกกางเกงสีน้ำเงินครับพี่บอล
โอ้โหวันนี้ครับมาหลายหลายคู่เลยนี่มาเจอกันอีกได้เลยครับคู่นี้นี่เกือบจะครบห้ายกแล้วยังดูไม่ออกเลยนะคุณติ๊บ
โอ้อยู่ที่มุมมองแหละครับคู่นี้นี่มีเสียงแตกแน่นอนแหละครับ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดครับคือน้ำใจนักกีฬาแหละครับกีฬานะครับที่อยู่เหนือกีฬาก็คือสปิริตครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับกีฬาที่ตัดสินด้วยสายตาครับมักจะมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปครับสำคัญคือให้เกียรติและเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับนี่คือกีฬามวยไทยครับกีฬาที่คนทั่วโลกให้การยอมรับครับเอาละครับภาพที่สวยงามครับ
นี่ครับ โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ มาทั้งคู่นี่มีระดับยอดมวยมวยเอกขึ้นไปรับด้วยกันทั้งคู่ฝ่ายแดงเพชรมรกตน้ำเงินอำนาจลื่นเริงอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับคู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ อ่านี่ครับ มุมแดงครับโอ้โหเฉือนเอาชนะไปแบบสนุกเลยครับมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่เอาชนะคะแนนเพชรสีนิลชอไทยเศษแบบสุดมันเลยครับเชื่อเหลือเกินว่าภาคสองว่าอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็หมดเวลาของการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง True for You เดี๋ยวเรายังมีมวยต่ออีก สี่ คู่มันๆนะครับคุณออส
อีกสี่คู่ห้ามพลาดเลยนะครับในช่วงที่สองครับสามารถติดตามได้นะครับทาง Facebook Fanpage มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับก็ออกสตาร์ทช่วงที่สอง สองทุ่มครึ่งนะครับอีกสี่คู่มีสิงห์พยัคฆ์สิทธิ์ป่าเดิมครับเจอกับเมืองโขงเกียรติ